ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องสูตรหวยเจ๊หมวยอีกแล้วนะคะค่ะยังไงยังไงเจ๊หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊หมวยด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเจ๊หมวยจะมาให้สูตรหวยรัฐบาลไทยค่ะสูตรนี้เป็นสูตรหาตัวเจาะห้าตัวเท่านั้นนะคะส่วนตัวเด่นนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าเจ๊หมวยหาตัวเด่นยังไงให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะแนวทางรัฐบาลไทยสูตรตัวเด่นสามตัวบนล่างนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะวันนี้นะคะเจ๊หมวยก็ได้ยกสถิติย้อนหลังของหวยรัฐบาลไทยมาให้ทุกคนดูนะคะตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเมษายนจนถึงงวดวันที่สิบหกกันยายนมาให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ค่ะนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนขึ้นชื่อว่าแนวทางไม่มีเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีเข้ามีหลุดกันเป็นธรรมดานะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มคำนวณสูตรนี้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเจ๊หมวยจะใช้เป็นสิบล่างบวกกับหน่วยล่างนะคะใช้เลขล่างบวกกันนะคะทำแบบนี้นะคะ เจ็ดบวกหนึ่งค่ะเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ แล้วนับเพิ่มขึ้นไปอีกให้มันครบห้าตัวนะคะคือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองค่ะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองแบบนี้นะคะนี่คือตัวเจาะของเรานะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองนี่คือตัวเจาะของเรานะคะส่วนตัวเด่นของเราจะเป็นแถวนี้ทั้งหมดนะคะส่วนตัวเด่นของเราจะเป็นแถวนี้ทั้งหมดนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าเจ๊หมวยหาตัวเด่นยังไงนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิป ที่ อยู่ช่อง YouTube ของสูตรหวยเจ๊หมวยได้เลยนะคะเจ๊หมวยลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เจ๊หมวยลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้าอ่ะเข้าเก้าหนึ่งนะคะเข้าเก้าหนึ่งค่ะเด่นเก้าเจาะหนึ่งค่ะ เด่นเก้าเจาะหนึ่งเข้าเก้าหนึ่งบนเห็นไหมคะเข้าเก้าหนึ่งบนนะคะค่ะงั้นเราไปกันต่อเลยนะคะ หกบวกห้าค่ะหกบวกห้านะคะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบเอ็ดก็คือหนึ่งค่ะหกบวกห้าได้สิบเอ็ดเลขหลังตัวเดียวของสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งบวกเพิ่มขึ้น หนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มขึ้นไปให้ครบห้าตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้านะคะอ่ะเข้าศูนย์ สามนะคะเข้าศูนย์ สามบนค่ะ เด่นศูนย์ล่าง เด่นศูนย์เจาะสามค่ะเด่นศูนย์เจาะสาม ศูนย์สามบนนะคะศูนย์สามบนค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะต่อเลยนะคะงั้นต่อเลยนะคะเก้าบวกเก้าได้สิบแปดเลขหลังตัวเดียวของสิบแปดก็คือแปดค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบแปดก็คือแปดนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองคือเลขเด่นนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้านะคะอ่ะเข้าศูนย์เก้าล่างค่ะเข้าศูนย์เก้าล่างนะคะเด่นศูนย์เจาะเก้าค่ะศูนย์เก้าล่างค่ะเห็นไหมคะเข้าศูนย์เก้าล่างค่ะอ่ะงั้นเราไปต่อเลยนะคะ ศูนย์บวกเก้าได้เท่ากับเก้าค่ะเก้าบวกเพิ่มเก้านับเพิ่มขึ้นให้ได้ เก้านับเพิ่มขึ้นอีกให้ได้ห้าตัวนะคะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และสามค่ะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองและสามนะคะอ่ะเข้าไหมคะอ่ะไม่เข้านะคะหลุดค่ะอ่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นเราไปดูตัวต่อไปได้เลยนะคะสามบวกศูนย์ค่ะสามบวกศูนย์ได้สามนะคะสาม สี่ ห้า หกและเจ็ดค่ะสาม สี่ ห้า หกและเจ็ดค่ะอ่ะไม่เข้าอีกแล้วค่ะไม่เข้าอีกแล้วนะคะอ่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นเราไปดูตัวถัดไปได้เลยนะคะอ่ะหนึ่งบวกหกได้เจ็ดค่ะหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และหนึ่งนะคะเข้าหรือไม่เข้าคะเข้าหรือไม่เข้าคะอ่ะไม่เข้านะคะงั้นไม่เป็นไรค่ะไม่เข้าไม่เป็นไรค่ะสามงวดแล้วนะคะงั้นเราไปดูทวด อ่ะงั้นเราไปดูงวดถัดไปได้เลยนะคะหกบวกสองค่ะหกบวกสองได้แปดค่ะหกบวกสองได้แปดนับเพิ่มขึ้นไปอีกให้มันได้ห้าตัวนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองค่ะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้าอ่ะ เข้าหนึ่งหนึ่งล่างนะคะ เด่นหนึ่งล่างหนึ่งค่ะ โอ้ขออภัยค่ะเด่นหนึ่ง เจาะหนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งล่างค่ะ หนึ่งหนึ่งล่างค่ะค่ะงั้นเราไปดูกันต่อได้เลยนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองค่ะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนับเพิ่มขึ้นไปให้ครบห้าตัวสอง สาม สี่ ห้าและหกนะคะ สอง สาม สี่ ห้าและหกค่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้านะคะ อ่ะ เข้าสองค่ะเข้าแปดสองบนนะคะเด่นแปดเจาะสองค่ะแปดสองบนค่ะอ่ะแปดสองบนนะคะต่อนะคะ หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสามค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะสามหลุดหรือจะเข้านะคะ อ่ะ เข้าสองค่ะ เข้าแปดสองบนนะคะ เด่นแปดเจาะสองค่ะแปดสองบนค่ะอ่ะแปดสองบนนะคะ ต่อนะคะ หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสามค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือตัวเจาะนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้าอ่ะ เข้าเจ็ดแปดบนค่ะเข้าเจ็ดแปดบนค่ะเด่นแปด เจาะเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดบนค่ะเข้าเจ็ดแปดบนค่ะเห็นไหมคะทุกคนค่ะเด่นของเรานะคะเด่นของเราเข้าทุกงวดเลยนะคะเด่นของเราเข้าทุกงวดเลยนะคะค่ะไปต่อเลยนะคะ เก้าบวกหนึ่งค่ะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบค่ะเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่ค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่นะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะหลุดหรือจะเข้าจะหลุดหรือจะเข้าอ่ะเข้าหนึ่ง สองบนนะคะหนึ่ง สองบนนะคะ เด่นหนึ่ง เจาะสองค่ะหนึ่ง สองบนค่ะ ค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่างวดวันที่สิบหกกันยายนเราจะได้ตัวเจาะตัวไหนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สี่บวกหกค่ะสี่บวกหกนะคะสี่บวกหกได้เท่ากับสิบนะคะเลขหลังตัวเดียวของสิบก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามและสี่นะคะเป็นตัวเจาะของวันที่ สิบหกกันยายนนะคะเราไปรอลุ้นกันเลยนะคะว่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมใกล้จะถึงนี้จะเข้าตัวเด่นและตัวเจาะของเราไหมนะคะจะเข้าตัวเด่นและตัวเจาะของเราไหมนะคะ อ่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับใครอยากรู้ว่าเจ๊หมวยหาตัวเด่นยังไงนะคะให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเจ๊หมวยลงคลิปให้แล้วนะคะว่าหาตัวเด่นสามตัวหายังไงนะคะว่าหาตัวเด่นสามตัวหายังไงนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊หมวย สำหรับวันนี้นะคะเจ๊หมวยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ